ความเดิมตอนที่แล้ว เอออหย่างมึงนี่
มันเพิ่ง อี พี แรกมันจะมีความเดิมที่ไหนวะ
อ๋อ อ๋อ โอเค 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 โอเค
บ้า ได้ขนาด ไม่มีลูกค้ามาเลี่ยมพระเลย ฮัลโหลครับแม่
เป็นจะไดลูก ช่วงนี้ว่างก่อ ถ้าว่างมาช่วยแม่ปลูกหมากม่วงแหน่เด้อ
ครับแม่ครับเดี๋ยวเปิ้ลเฝ้าไปครับเดี๋ยวเปิ้ลว่าไป
บักเถิงเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาเพื่อกลับไปช่วยแม่ปลูกมะม่วงที่อำเภอพร้าว
แม่สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดพ้องลูก โอ้ย คิดถึง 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 ปะ มากินข้าวกัน
อาเถิงอาเถิง อันนี้ลำขนาด เปิ้นมักขนาด
และในคืนนั้น บักเถิงก็นอนหลับทั้งคืน เช้าวันต่อมา ณ สวนมะม่วงของเถิง
ทำไมมันเช้าไวจังวะ นอนไม่เต็มที่เลย
เถิงถือกระบอกเดินเข้าไปในสวน
โอ้ โอ้ โห ฮ่าฮ่าแก่นอะไรนี่แม่
อิหยังอะลูก
อ๋อต้องรีบเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูซะแล้ว
อาลูกเอาเงินไปร้อยหนึ่งไว้เติมน้ำมันเนอะ
คุณเจอของดีเว้ยคุณเจอของดีเว้ย
ณ ตลาดพระเครื่องที่พระเนตร
ให้เจ๊บอกคำเหรออันนี้แท้ก่อ
ไหนดูสิ อืม โอ้ โอ้ ของดีนี่วะ ที่ให้ห้าร้อย
ผมบอกขาย
โอ้ย บักขายมึงก็บักขายตัว มึงจะเว้าแห้งแท้มึงเอากลับบ้านไปเลย มึงเอากลับบ้านไปเลย กูตกใจเบิด
ให้ตั้งห้าร้อยแสดงว่านี่ของดีแน่แน่ ในการ์ตูนมันบอกว่าถ้าเก็บครบเจ็ดลูกเราจะขออะไรก็ได้ เราจะรวยแล้ว
น่าเสียดายจริงๆ กำลังจะได้เพิ่มอีกลูกอยู่แล้วเชียว